ด้วยเหตุการณ์โรคระบาดในทุกวันนี้ทำให้หลายคนต้องตกงาน กิจการร้านค้าหลายแห่งต้องปิดตัวปิดกิจการ บางคนไม่มีแม้แต่รายได้ เงินสดในกระเป๋าแทบจะไม่มี แต่คุณเชื่อไหมครับ ว่ามีงานที่สร้างรายได้ให้วันละ100,000 บาท มีผู้หญิงคนหนึ่งครับในกลุ่ม drprich ที่สามารถยืนยันได้ เธอคนนี้เป็นเด็กบ้านนอกชนบท เรียกได้ว่าไฟฟ้าแทบจะเข้าไม่ถึง เธอได้ตัดสินใจว่าเธอจะต้องรวย เพราะหวังแค่ว่าอยากมีเงินส่งให้กับพ่อแม่ เธอมุ่งมั่นตั้งใจขวนขวายที่จะรวย เธอจึงใช้เวลาไม่นาน เธอก็สามารถซื้อบ้านซื้อรถ มีเงินส่งให้กับพ่อแม่ตามที่เธอหวังไว้ ถามว่าเธอคนนี้มีอะไรที่เหนือไปกว่าเราไหม ต้องตอบเลยครับว่าต้นทุนของเธอก็ไม่ได้สูงไปกว่าคุณหรอกครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอทำได้ นั่นคือความมุ่งมั่น ที่เธออยากจะเอาชนะเป้าหมาย และสิ่งสำคัญที่สุด เธอเลือกเครื่องมือที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเธอ นั่นคือโลกออนไลน์ ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนที่กำลังเจอปัญหาล้วนแล้วอยากมีรายได้เพิ่ม อยากหารายได้ที่จะเลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ทุกวันนี้แค่เลี้ยงตัวเองยังเอาไม่รอดเลยใช่ไหมครับ วันนี้ผมโปรฟุตบอลอยากมอบเครื่องมือและโอกาสดีๆให้กับทุกท่าน งานที่จะสร้างรายได้สร้างชีวิตแบบฟรีๆ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงแค่คุณพิมพ์สนใจมาด้านล่างนี้ ผมรับเพียง100คนเท่านั้น ขอเพียงคุณมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ แล้วเราจะไปรวยพร้อมกัน